นะครับอยู่ภายใน อู่ต่อเรือบริษัทแดวู บริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ในเขตเมือง อันนี้ก็เป็นสำนักงานใหญ่
용접사 출신입니다.
เป็นช่างเชื่อมเหมือนกัน
아, 아, 그래서 하여튼 대우조선에서 멋지게 한번 해볼 수 있도록 파이팅 합시다. 엔지니어 축하합니다.
ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนนะคะแล้วก็ fighting นะคะ ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่ง
아.
อ่าสวัสดีสวัสดีคำน้อย
ครับผมสวัสดีครับ
คำน้อยอยู่ อยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้ว
อ๋ออยู่ที่นี่เข้าปีที่แปดครับ
เหรออยู่ไดวูเนี่ยนะ
ครับผม
ครับไหนเล่าสภาพเป็นไดวูเป็นไงบ้าง
สภาพทำงานดีมากครับ
อืม
ค่าแรงก็พอพออยู่ได้ดีกว่า ที่บ้านเรานิดหน่อย
เหรอ
ครับ ที่นี่งานไม่หนักไม่หนาสบายสบาย
แล้วรู้ไหมวันนี้วันนี้มีมีเพื่อนน้องๆคนไทยมาอีก
อ๋อวันนี้รู้ข่าวว่ามาสี่สิบกว่าคนนะครับ
นะ
ครับ
จากบริษัทอะไร